สิริยิ่งสุภวานกาลกับ สิริรับเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งทรงฉัตรทศรัตน์กษัตรา พระปรีชาสง่ายศทศบารมี ไตรโลกาล้วนวันทาอาศิรวาท เทพไทยในเวหาสทุกราศี ถวายพระพรภูวนัยไทยธานี สดุดีสุวัจนะทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจุติไกรฤกษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และข้าราชการ เจ้าหน้าที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์